ผมจินตนาการว่าในอนาคตเนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะเพียงแค่เปิดหน้าจอ prompt คอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วก็ถามว่าคุณพิธาถือหุ้นสื่อหรือไม่ และได้รับคำตอบออกมาเป็นเอกฉันท์ไม่ต้องไปถกเถียงให้วุ่นวายกันนะครับต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์หนึ่งนะครับของมนุษย์เราที่ถือว่าสร้างความปวดหัวให้กับสังคมมนุษย์เป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการตีความกฎหมายนั่นเอง มันไม่น่าแปลกใจนะครับทำไมเรานั่งฟังข่าวโดยเฉพาะเรื่องการเมือง เราจะเห็นนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับตั้งแต่อธิการบดีมหาวิทยาลัยชื่อดังนักกฎหมาย หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้เรื่องกฎหมายต่างสามารถที่จะวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นได้ และตีความคำพูดในกฎหมายที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และความถูกต้องเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นนักกฎหมายชั้นครู คุณก็อาจจะตีความมันผิดหรือถูกต้องก็ได้นะครับ เพราะว่ากฎหมายมันถูกออกแบบมาให้ถูกตีความ และมักจะถูกใช้ตีความเข้าข้างผู้ที่มีอำนาจอยู่เสมอนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ปัญหานี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกแม้ประเทศไทยเนี่ยจะดูเหมือนว่าโอ้โหปัญหารุนแรงมากนะครับในเรื่องของการตีความกฎหมายต่างๆนานานะครับ แล้วเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งนะครับที่มันกำลังกลายเป็นปัญหาที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับในประเทศไทยเองนะครับมีการถกเถียงกันน่าปวดหัวมากๆนะครับมันเสียเวลาชีวิตคนไปเยอะมากๆนะครับการตีความในเรื่องกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายใหญ่ๆที่มันส่งผลต่อประเทศเราเช่นการเลือกนายกคุณสมบัตินายกอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับว่ากฎหมายที่อยู่คู่กับมนุษย์เรามายาวนานมากๆนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ยุคที่ต้องเขียนกันในใบลานหรือว่าศิลาจารึกกันเลยทีเดียวนะครับมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆว่าการตีความของกฎหมายเนี่ยมันก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็มันมีคำอธิบายในตัวของมันเองนะครับผมก็พยายามหาข้อมูลนะครับว่าเหตุใดเราต้องมานั่งตีความอะไรเหล่านี้ด้วยทำไมไม่เขียนให้มันละเอียดไปเลยนะครับว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูกต้องนะครับมันก็น่าสนใจนะครับว่ามันมี pain point นะครับจากที่ลองไปหาข้อมูลมานะครับหลายๆด้านเนี่ยก็พบว่าสิ่งที่เราต้องตีความกฎหมายเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้เหตุการณ์ข้างหน้าที่เกิดขึ้นได้ในทุกกรณีนะครับจึงไม่สามารถที่จะบัญญัติกฎหมายให้ครอบคลุมในทุกกรณีแบบละเอียดได้รวมถึงเรื่องความผิดพลาดในการตรากฎหมายขึ้นมาใช้บังคับนะครับหรือบางครั้งเนี่ยกฎหมายมันอาจจะมีความขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำรวมถึงกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายเก่าๆเนี่ยมักไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงเร็วพอให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับมันไม่สามารถที่จะคาดการณ์ข้อเท็จจริงใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับมันมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมไปเห็นในเว็บไซต์ถามตอบชื่อดังอย่าง Quora นะครับที่ให้ตัวอย่างว่าทำไม เราต้องมีการตีความกฎหมาย ซึ่งเป็นตัวอย่างจากจัสตินชวาร์ตนะครับซึ่งเรียนปริญญาเอกปรัชญาและการเมืองที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับซึ่งเขาได้ยกตัวอย่างเคสที่น่าสนใจนะครับว่าสมมุติว่ามีข้อกฎหมายที่ว่ายานพาหนะห้ามเข้าไปในสวนสาธารณะแต่เหตุการณ์ก็คือมีคนในสวนสาธารณะเนี่ยเป็นโรคหัวใจนะครับแล้วบังเอิญมีรถพยาบาลอยู่นอกสวนสาธารณะพอดีรถพยาบาลได้เข้ามาช่วยผู้ป่วยที่กำลังเป็นโรคหัวใจในสวนสาธารณะซึ่งมันผิดกฎหมายหรือไม่นะครับเพราะว่ารถพยาบาลก็เป็นยานพาหนะและยานพาหนะห้ามเข้าไปในสวนสาธารณะนั่นเองนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ถือว่าค่อนข้างเก็ตนะครับว่าทำไมเราต้องมีการตีความกฎหมายเพราะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันแปรเปลี่ยนไปตามบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมแต่กลายเป็นว่าในหลายๆเคสนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆนะครับคดียิบย่อยทั้งหลายนะครับที่ขึ้นศาลทั่วไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าการตีความของกฎหมายเนี่ยถูกใช้โดยผู้ที่มีอำนาจนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่คดีเล็กๆเพียงเท่านั้นมันรวมถึงคดีใหญ่ๆอย่างการเลือก นายกรัฐมนตรีอย่างที่เราได้เห็นข่าวปวดหัวกันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต่างคนต่างตีความกฎหมายกันไปคนละเรื่องเลยนะครับคนประชาชนทั่วไปเนี่ยก็สับสนนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องกันแน่เพราะต่างฝ่ายก็มีความรู้มีองค์ความรู้ที่จะมาพูดในเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกันเป็นอาจารย์กฎหมายก็เป็นอาจารย์กฎหมายเหมือนกันระดับการเรียนก็สูงไม่แพ้กันแต่ตีความกฎหมายออกมาเป็นคนละด้านเลยนะครับที่เห็นผลที่ตรงกันข้ามกันอย่างชัดเจนพอดีผมได้มีโอกาสดูสารคดีหลายๆชุดนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เป็นคนชอบที่ดูเกี่ยวกับเคสที่เกิดขึ้นในอเมริกานะครับหลายๆสารคดีเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับมีสารคดีชุดหนึ่งที่มีชื่อว่า The Innocence Files นะครับของ Netflix นะครับถ้าใครยังไม่เคยลองดูเนี่ยก็ลองไปดูได้นะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการตีความกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับคือใครมีอำนาจในตอนนั้นนะครับก็สามารถที่จะพาคนที่อาจจะไม่ได้ทำผิดนะครับเข้าคุกเข้าตารางได้โดยเฉพาะอำนาจของเหล่าอัยการต่างๆนะครับที่เป็นคนของรัฐเองพยายามปัดความรับผิดชอบนะครับตีความกฎหมายให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือเอาเหล่าผู้ต้องหาที่พวกเขาฟันธงไว้แล้วในใจนะครับว่าน่าจะเป็นคนทำผิดนำเข้าคุกด้วยวิธีการใดก็ได้นะครับโดยอาศัยอำนาจอาศัยต้นทุนที่พวกเขามีมากกว่านะครับในอเมริกาเองเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าใครมีทุนมากกว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะมีชัยเหนือในเรื่องของกฎหมายได้มากกว่านะครับมันเป็นความเหลื่อมล้ำแทบจะทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในหน่วยงานรัฐอย่างอัยการเนี่ยมีทรัพยากรไม่จำกัดนะครับสามารถเรียกดูเรียกใช้ เรียกผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆมาช่วยฟันธงในเรื่องความผิดให้กับผู้ต้องหาได้นะครับแต่ว่าผู้ต้องหาบางรายเนี่ยเป็นคนจนๆนะครับอย่างเคสที่เกิดขึ้นกับ The Innocent File เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนยากจนนะครับคนชายขอบที่ไม่มีต้นทุนต้องใช้พวกนักกฎหมายอาสาสมัครต่างๆนะครับซึ่งมีต้นทุนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะสู้คดีได้นะครับถูกกฎหมายตีความให้พวกเขาผิดสารคดี Innocent File เนี่ยเป็นการนำคดีต่างๆนะครับที่ถูกพิจารณาไปแล้วนะครับซึ่งคาดว่าถูกเล่นงานถูกตีความผ่านกฎหมายที่ไม่ถูกต้องนะครับเอาเปรียบผู้ต้องสงสัยที่ไม่ได้ทำผิดจริงนะครับแล้วก็มารื้อคดีใหม่มาสู้ด้วยหลักฐานใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เองทำให้หลายคนนะครับที่ถูกขังคุกฟรีไปนะครับหลายๆปีบางคนเป็น 10-20 ปีด้วยซ้ำนะครับสามารถที่จะต่อสู้คืนความบริสุทธิ์ให้กับตนเองได้ และถามว่าตอนนี้มันมีอะไรชี้วัดไหมครับว่าเคสที่ผ่านการพิพากษากันมาทั้งหลายทั้งแหล่มันมีความแม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์คนผิดจริงๆเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับแล้วก็ผู้บริสุทธิ์ที่ถูกดำเนินคดีโดยการอาศัยในเรื่องของการตีความด้านกฎหมายหรือว่าใช้อำนาจต่างๆนะครับของหน่วยงานรัฐเองมารังแกเหมือนที่เกิดขึ้นกับ The Innocent File เนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่นะครับมันน่าสนใจนะครับว่าคุกที่เราขังนักโทษจริงๆอยู่ตอนนี้ไม่ใช่คดีแบบที่มันชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับคดีที่ต้องต่อสู้กันจริงๆแล้วก็ใช้เรื่องของการตีความทางด้านกฎหมายเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ต้องถูกขังคุกบางคนเป็นคนบริสุทธิ์นะครับเหมือนเคสที่สารคดี Innocent File พยายามที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับมันไม่มีตัวเลขชัดเจนนะครับว่าผู้บริสุทธิ์จริงๆเนี่ยที่มันอยู่ในคุกตอนนี้เนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่นะครับมันไม่มีวิธีการที่ดีกว่านี้แล้วจริงๆหรือที่เราต้องมานั่งตีความกฎหมายกันโดยที่บางครั้งตีความแบบนึงคนนึงก็ตีความแบบนึงคือถ้าเป็นคดียิบย่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะครับแต่ว่าเมื่อมันกลายเป็นคดีใหญ่ๆอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นประจำเนี่ยคดียุบพรรคคดีการถอดถอนการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการตีความรัฐธรรมนูญต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยมันตีความแบบ bias โดยที่อยู่ที่ว่าใครมีอำนาจอยู่ในตอนนั้นนะครับถ้าจำกันได้มันมียุคหนึ่งที่คุณทักษิณกำลังเรืองอำนาจอยู่เขาแทบจะไม่ได้ทำผิดอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับในตอนนั้นเพราะว่ามีการตีความไปในทางที่เป็นประโยชน์กับคุณทักษิณเมื่อคุณทักษิณหมดอำนาจไปมีอำนาจอื่นขึ้นมาแทนมันกลายเป็นว่าโอ้โหคดีเป็นหางว่าวเลยนะครับในตอนหลังซึ่งเราเห็นภาพได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ถูกใช้โดยคนที่มีอำนาจในตอนนั้นซะมากกว่านะครับใครมีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะตีความกฎหมายไปให้ผลประโยชน์ของกลุ่มพวกเขามากกว่าคราวนี้เราลองมาคิด solution นะครับแบบจินตนาการว่าตอนนี้เนี่ยโลกมันพัฒนาไปไกล มากๆแล้วนะครับเทคโนโลยีต่างๆนี้มันก็มีมากมายนะครับเทคโนโลยีการจัดเก็บเองเทคโนโลยีในการตีความเทคตีความตัวอักษรตีความกฎหมายมันก็มีการเริ่มนำมาใช้มากมายแล้วนะครับในแวดวงยุติธรรมโดยเฉพาะในโลกตะวันตกเองมีการทดลองอะไรหลายๆอย่างนะครับในประเทศจีนก็มีการทดลองในเคสหลายๆเคสนะครับเคสที่แบบเยอะๆนะครับที่โอ้โหไม่จำเป็นต้องมานั่งถกเถียงกันนานๆนะครับพวกเขาก็ใช้ AI มาคอย predict หรือว่ามาคอยช่วยเหลือผู้พิพากษาในการพิจารณาคดีได้นะครับบางทีมันเป็นคดีซ้ำๆซักๆปัญหาเดิมๆนะครับซึ่งมันก็สุดท้ายผลการตัดสินมันน่าจะเหมือนเดิมนะครับเราก็อาจจะใช้เครื่องมือในเทคโนโลยีใหม่ๆได้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีอย่างด้าน AI นั่นเองนะครับและการเกิดขึ้นของ Generative AI Large Language Model เองเนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งมากๆนะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปมองถึง pain point นะครับว่าทำไมเราต้องตีความเนี่ยเพราะว่าบางครั้งกฎหมายที่เขียนขึ้นเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดภาษาที่ใช้ในการร่างไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือนะครับหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมไม่สามารถที่จะคาดการณ์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นใหม่ๆได้เมื่อมาลองดู pain point วิเคราะห์กันแบบจริงๆจังๆเนี่ยทำไมเทคโนโลยีจะช่วยเหลือในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะครับผมก็ตั้งคำถามนะครับว่าทำไมเราไม่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง Generative AI นะครับการเปลี่ยนแปลงของสังคมมันมาจากอะไรมันก็มาจากการ learning เรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นในสังคมเราใช้ ChatGPT ในวันนี้นะครับคำตอบที่ได้วันนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราจะได้ในอีก10ปีข้างหน้าแม้วันนี้มันอาจจะไม่มีความแม่นยำเป๊ะมากเท่านะครับแต่ว่า AI เนี่ยมันฉลาดกว่ามนุษย์มากนะครับการเรียนรู้ของมันรวดเร็วมากๆและองค์ความรู้ของมันเนี่ยมันเหลือเชื่อมากๆนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปใน EP ที่แล้วนะครับการเรียนรู้ของเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ไปอ่านวิกิพีเดียนะครับแต่ว่ามันเป็นการนำเอาองค์ความรู้ห้องสมุด library ออนไลน์ทั้งหลายบทความวิกิพีเดียรวมถึงเอกสารทางราชการต่างๆนะครับที่เปิดเป็น Public และถ้าเกิดมันสามารถเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายได้ทั้งหมดล่ะครับเราลองจินตนาการว่ามันจะไม่ฉลาดสุดๆเลยเหรอครับและคำถามคือมันจะสามารถตีความกฎหมายได้แม่นยำกว่ามนุษย์จริงๆหรือไม่นะครับมันสามารถเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับ AI มันรู้หมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถ learning ข้อมูลใหม่ได้ตลอดเวลารู้ว่าตอนนี้โลกกำลังไปทางไหน สังคมเรากำลังไปในทิศทางใดเพราะฉะนั้นการตีความกฎหมายของมันเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสถานการณ์ของสังคมที่เปลี่ยนไปมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาช่วยเหลือมากขึ้นในอนาคตนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของความไม่ชัดเจนความคลุมเครือต่างๆโอ้โหมันเป็นอะไรที่ pain point basic มากๆนะครับสำหรับเทคโนโลยีเพราะว่ามันสามารถที่จะวิเคราะห์มันสามารถที่จะ analyze text ข้อมูลข้อความอะไรต่างๆได้ดีกว่ามนุษย์เป็นอย่างมากนะครับและที่สำคัญมันตัดสินใจได้ดีกว่ามนุษย์อย่างแน่นอนในอนาคตอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะยอมรับมันหรือไม่นะครับผมยกตัวอย่างในวงการ healthcare ว่าตอนนี้เนี่ย เราไม่ต้องคิดเลยนะครับว่า AI เนี่ยมันทำนายโรคหรือว่าการตรวจโรคได้แม่นยำกว่ามนุษย์อยู่แล้วนะครับสามารถนำมาเปรียบเทียบได้เลยนะครับมนุษย์มีความเหนื่อยมีความอ่อนล้ามี noise นะครับที่มากระทบต่อผลการวิเคราะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละเคสนะครับแต่ว่า AI มันไม่มีในส่วนนี้เลยนะครับซึ่งหากมาวัดกันจริงๆเอาเคสที่ตรวจโดยหมอคนปกติที่เป็นมนุษย์กับเคสที่ถูกวิเคราะห์โดย AI มาเปรียบเทียบกันมันมีงานหลายงานวิจัยมากๆนะครับที่มันบอกได้อย่างชัดเจนว่า AI เนี่ยมันตรวจได้แม่นกว่ามนุษย์นะครับแล้วก็มันรักษาได้แม่นยำกว่ามากๆอยู่ที่ว่ามนุษย์เราจะยอมรับมันได้เมื่อไหร่เท่านั้นนะครับเราไม่สามารถหาความรับผิดชอบจากสิ่งที่เป็นมนุษย์ได้ในอนาคตเนี่ยเราจะยอมรับมันได้หรือไม่หากมันเกิดผิดพลาดซึ่งมันก็มีโอกาสที่ความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วความผิดพลาดมันน้อยกว่ามนุษย์อย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของการตีความกฎหมายเนี่ยมันคงไม่ต่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับในอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับหากให้เทคโนโลยีอย่าง AI มาตีความกฎหมายสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีความแม่นยำกว่ามนุษย์อย่างแน่นอนนะครับผ่านการเรียนรู้ของมันอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับได้หรือไม่ว่าสุดท้ายเราจะถูกตีความกฎหมายตัดสินความผิดของเราโดย AI นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของการตีความกฎหมายใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ